สารพันในวันนี้เป็นเรื่องดีที่จะสอน มาฟังเรื่องราวก่อนที่สะท้อนคุณธรรม คุณธรรมความซื่อสัตย์เป็นสมบัติอันเลิศล้ำ มีครูคอยชี้นำสอนให้ทำคอยมุ่งเน้น หนึ่งคือความจริงใจที่มอบให้ไม่วางเว้น ดูแลกันยามลำเค็ญใช้มองเห็นอย่างสบาย สองนั้นพูดความจริงทำทุกสิ่งอย่างจริงใจ รักษาคำไม่เสื่อมคลายพูดสิ่งใดให้รักษา สามคือทำความดีคืนของที่เก็บได้มา แม้เป็นของมีค่าไม่เอามาเป็นของตน การบ้านงานโรงเรียนไม่ลอกเลียนของผู้คน คือคุณธรรมประจำตนควรฝึกฝนไม่เสื่อมคลายควรฝึกฝนไม่เสื่อมคลาย